สบายดีพี่น้อง กับสบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้บ่าวต้นกล้าเป็นตากล้องเนาะ น้องคำเพิ่นอยู่เถียงพู้นแหละ ตอนนี้ก็มาฮอดนาเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดนาของบ่าวต้นกล้าแล้วพี่น้อง มาแต่บ้านนาการพู้นแหละ มาแวะนา ยังบ่ได้ฮอดบ้านซ้ำ ยังบ่ทันฮอดบ้านของบ่าวต้นกล้าเนาะ มาแวะนาก่อนเพราะว่า <laughs> ปวดแขน อุ้มไก่หลายปวดแขนเนาะ อุ้มไอคิว ก็เลยแวะนาก่อน เฮาก็สิมาแวะตัดไม้เลย เอาไปเฮ็ดคันอัน คันสะดุ้ง หรือว่าคันแยงสอนกุ้งเนาะ มาใหม่ไปเฮ็ดคันสะดุ้งเลย เฮาสิพาพี่น้องมาชมมาเบิ่ง มาเบิ่งมาชมข้าวหว่านพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดข้าวหว่าน เป็นจั่งใดวะข้าวหว่านเนาะ นี่ บ่อนออกบ่อนบ่ออก เพราะว่าฝนตกฮำเนาะพี่น้อง ฝนตกฮำ น้ำมันบ่แห้ง น้ำท่วม เน่า เฮ็ดให้ข้าวเน่า บ่ออก บ่ได้มีน้ำมันก็บ่ออก มันเน่า เน่าเลย รอให้มันใหญ่แน่พู้นแหละ ให้มันใหญ่อีกจักหน่อย อีกจัก 2 อาทิตย์ ให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ เฮาจั่งสิมาสามเนาะ หลกแล้วก็ไปดำใส่บ่อนมันห่าง อันนี้มันบ่ออกเลยแท้นี่ ไฮ่นี่บ่ออก นี่สองไฮ่นี่ ห่างแฮงแฮง ก็เลยไถคาดหว่านใหม่เมื่อวานนี่แหละ จ้างคนไถให้ น้าบ่าวเพิ่นมาไถให้เนาะ ส่วนว่าบ่าวต้นกล้าไถบ่ได้ ทางนี้แฮง อุ้ย ห่างแฮงอีหลี เน่า ข้าวเน่า มันบ่เกิด น้ำท่วมมัน โอ้ ยายเราลงมาหว่านข้าว บ่อนใดบ่ออกเราก็หว่านใส่ หว่านใส่บ่อนมันบ่ออก มันเป็นข้าวคนละรุ่นเลยยาย มันได้เกี่ยวคนละเทื่อบ่ พร้อมอยู่บ่ มันออกหน่อแล้ว เจ้าแซ่อยู่ เออ เขาปลูกเรือ บ่อนใดมันห่างก็สิมาดำใส่นำหลังเนาะ มาดำใส่บ่อนมันห่าง บ่อนบ่เกิด ตอนนี้ต้นข้าวมันยังน้อยอยู่ มันบ่ทันใหญ่ มันยังหลกบ่ได้เนาะ มันยังอ่อนแฮง รอให้ต้นข้าวใหญ่พู้นแหละ เฮาสิได้หลกไปดำใส่บ่อนมันห่าง เขียวเลย โอ้ย เหลียวแต่ไกลงามๆ <laughs> พอเข้าไปเบิ่งใกล้ เป็นว่างเป็นว่างพี่น้องเอ้ย มีเงินได้ซื้อพะแยงมาขังไว้ ซื้อพะแยงมาขังเอาปลาลงใส่
สบายดีพี่น้อง พาไอคิวมาพักผ่อนพี่น้องเอ้ย ปวดแขนน่ะ ป้า แขนจะสิขาด บางคนน่ะตั้งแต่ 10 กว่าโลเนาะ ไอคิวได้ละ 11 โล ปวดแขนแฮงอันนี้
ผู้
เพราะว่าปวดแขนน่ะ ไดเอทก็ไดเอท
เพิ่นสิฮอดเฮือน
แม่น
ฮอดเฮือนซ้ำพักผ่อนก่อน
ให้เพิ่นพักผ่อนซะก่อนอยู่เถียง ให้ไอคิวพักผ่อนกับแม่ก็พักผ่อนกันแล้วปวดแขน ก็เลยว่ามาพักซะก่อน ยามแลงๆ จั่งเมือ ยามค่ำๆ จั่งเมือ
มาไว้เฮ็ดอันคันสะดุ้งก่อน
แม่น แม่น คันสะดุ้ง
ไปตัดไม้
แหย่งค่ะเด้ ไม้แหย่งกันหมด
เฮ็ดหยังไม้แหย่งเลย คิว
มานอนนาบ่ยาย ให้คิวมาพักก่อนอันนี้เนาะ นากับทางเมือบ้านพอดีเลย อย่าจกปากเป็นสิลูก จื่ออยู่บ่คิว จื่ออยู่บ่ลูก ฮะ
พูน ปีนได้เลย ปีนไปเลย
น้ำนองมันจะบ่ได้สูบ
หน้าก็เย็นเลย เพิ่นได้พักเด้ เพิ่นเย็น
เพิ่นเมื่อย
เอาหัวน้ำมนต์ออกแซ่บๆ ชู
กำลังพาไอคิวมาพักผ่อนพี่น้องเอ้ย อิหยังลูก เอ๊ะ เมื่อยบ่ลูก เซาแข้วให้ป้าลุงเบิ่งบ่ นี่แกให้ป้าลุงเบิ่งบ่เฮ้ย เฮ้ น่า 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 อันนี้ นี่ นี่ เอาลิงนี่ นี่ ทานก็กลมโกย ผมก็ยาวแล้ว สิได้ตัดผมให้เพิ่นอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ตัดผมให้คิวอีกแล้ว มากับเพิ่นสิฮอด ป้า ปวดแขนนะ มาตั้งแต่แม่ใหญ่อันเพิ่นลงจังหัน เครื่องใช้อันนั้นแหละ เครื่องใช้หลายอย่างหลายแนว พาไอคิวมาพักผ่อนปวดแขน <laughs>
เฮ้ย หน่อยเอ้ย
เออ ปวดแขนนะเพิ่นกะ อันเน่งบ่ได้ออกมาบ่
เนี่ยเอาฉันช่วยมาแต่ว่านี่มันนี่บ่ได้ออก
อืม ว่าตำขือซะเด้อ
เนี่ยแม่ เฮ้ย ไม่ใช่กับทำตัวนะใส่ให้อีกเลย
<laughs> ใส่ให้แล้ว
อุ้ยใส่ยังชกนะให้มันฮ้อน
แกพันตรวจ
มันฮ้อนลงไปชกนะ
เขาบอกห้าใส่มาบอกเขาอยากเพิ่นน่ะถ่ายเด้
เหงื่อออกเปียกมาเลย
ว่าสิมาพันข้านสะดุ้งเดี๋ยวนี้ ข้านแหย่ง
คันก็พาเอาใหม่นะ
อืม จะนอนหน้าจักมื้อเลยนะ
น่าจะฝุ่นเลย
นอนแต่ผู้ อืม จืออยู่บ่คิว
ยอดเลยเดี๋ยวนี้ชู
เออ
หน้าก็น้อยค่ะเด้อหน้าก็น้อยเลยเด้เดี๋ยวนี้นะ หน้าน้อยเจ้า หน้าน้อยวิลีนเขาเลยเด้แบบ
มันบ่ค่อยกินนมไม่เตียลิ้นกับลิ้นกับจกปากตัวเองนะ
จุกจิปาก
<laughs>
จุกปากตัวอีก
เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย ลืมหรือวะ ลืมบ่
<laughs>
ลืมแล้วบ่ พูดเต็มมันก็ว่ามาจากเชื่อเหรอวะ
ผู้เต็งอะบ่ได้ออกมาบ่นี่
มามื้อนี้จะว่ามาไว้แล้ว
บ่อืม
อาบน้ำสักกัน อาบน้ำ
นี่เอ๊ะนางท่า เอ๊ะตึม
นี่ นั่งนอนจะบ่
ยายเพิ่นนอนในนี่แหละพี่น้องเอ้ยนอนอยู่ในข้างล่าง
นอนอยู่
นอนใต้ล่างนอนแค่
อ่ะนอน
ค่าใน3-4โยบเลยได้
นี่
ถึงใส่อยากเบาบ่จัก
เฮ้ย เบากระตุกหูเป็น
เออ
แกออกส่งนะมันหนักนะ แกออกนี่มันฮ้อนนุ่งส่งนั่นให้
อืม
ให้แล้วมันขี่กำไปห้ามมันคันอันนี้มันคัน
บ่
มันคันอันนี้
ส่วนพ่อแม่มันจังบีบห้ำตัวเองลิ้น
เอ้มันคันมันอ่ำเลยเด้มันคันเอาออกนุ่งส่งนะฮะ
อืม อืม ยาเฒ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นหยอกลานทรายเพิ่น <laughs>
นี่
อาจจะคือบ่สูบอาบน้ำนั่นนี่ยาย <laughs> บ้านแล้วและข่าวนั่นเลยอะไร ฮะ
เริ่มแล้วไปหาว่าอันเชื่อวันนี้เป็นน้องนะ
อืมอยู่หลุมมาได้ตัวมันต่ำนะ
โอ้ยทางลุ่มนะเป็นเดินอยู่เมื่อยรถเดียวมีไปเห็นเลย
แม่นแล้วนะ
ไปไทยดำไม่อยู่ไปลุกบังก้าพัด ขาปวดปวดมันเลยโอ้ย
อืม
จะขาก็ว่าโอ้
บ่ให้มันใหญ่ๆจักหน่อยจังเอาไปดำเอาเฮาว่าเนาะ ดำแซมเอามันก็งามอยู่
ดำ เฮ้ยหลายก็ดอกมันชีหน่อยได้
ของเทพุยใส่บัก
มักเพิ่นให้ชงให้
ลายหนึ่งแต่ละไห้กะ
ที่ได้อันดำหมดเลยเอา
อ่า
รถน้ำขาวไปไทยเอาเลยกันคุณลงทางนั้นรถบดอน
แม่นแม่น แม่นลงไปดำเอาเฮาก็บ่ายอยู่
ไทยแล้วก็ดำน้ำมันมาใส่เลยกัน
อืม มื้อละไห้สองไห้เอา
มันละ ว่าอีนึงคืออันนั่นนี่
อืม
คือว่าได้ว่านนี่ไปเดินตื่น
เฮ็ดปวกบ่ได้ออกบ่ยาย
เฮ็ดบอกอีแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
ฮะ
อันลุงฟูได้มื้อเช้านี่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวก
เว้าได้กะ
เอ๊ะได้แล้วมื้อเช้านี่
โอ้ยสิได้ลงหาเฮ็ดได้ไหม
ได้แกงเฮ็ดอยู่ในหม้องุ้มมันกินได้ไหม
ได้ผู้จุยกินหม้องใดนี่
แกงเฮ็ดไข่กินนั่นแหละนั่น
อืม
ไข่เฮ็ดละโง่
อืมอืม
อ้าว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 
อืม
เอา เอาแกะออกส่งนี่ อาบน้ำก่อน
อ่า อ่า
ฮ้อนเด้
ค้านอยู่นี่แหละนี่
อาบน้ำซะก่อน
นี่ อ่ะลุกลุกลุก จ้าอี อะจ้าอีจ้าอี เงี้ย ตั้งแมบแมบนี่ พอมาติใส่เบิ่งเบิ่งสิตรวจสอบพอนี่ มาติทางใดนี่ฮะ โอ้ไปไล่งัวพี่น้องเอ้ยงัวผ่าเขา
ให้ที่มันกิน
อ่า
ได้หมักเบงกินได้ไหมผู้แดงหุ้งอยู่
แพ้เอามา มันก็ซีเพิ่นก็แอบไว้เบิดเลยแอบกินยิงกลางอย่าง เพิ่นก็นอนนา เอาเลยพี่น้องคืนนี้สิแลมลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อพักเบิ่งพักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีป่าลุงสบายดีเด้อ สบายดีพี่น้องพบพรคลิปต่อไปเด้อสบายดี